ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมทัศน์สมุทรครับและท่าน
ครับผมธนาโชคตามจิตเจริญครับ
ครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหาร AEC TV Channel เลยนะครับที่มาร่วมงานมอเตอร์โชว์
ครับ
นะครับกลางปีเป็นการโอ้โห
ครับ
ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วพี่เนาะ
มาเปิดตัวครั้งที่ 41 ครับ
มันเรียกว่า รอคอยมานาน
ใช่
นักเลงรถคอรถต่างๆคนที่รักเรื่องรถต่างๆนี่คือรอมานานแล้ว
คือเขาเลื่อนมาหลายเดือน
โอ้โหนานมากพี่นานมากเลย
นะครับ แต่ว่างานครั้งนี้เขาบอกว่ามีความปลอดภัย
ครับ
100% นะครับเพราะว่าเขามีระบบป้องกันอย่างดี
ครับ ครับ
นะครับมี social distance นะครับ
ใช่
มีอะไรต่ออะไรที่เป็นภาครัฐที่เขาจะให้ทำ
เป็นวิถีชีวิตใหม่เลย ซึ่งเป็น new normal จริงๆเลยแล้วก็แบบว่า
New normal เลยครับ ครับ ครับ
การเข้างานแต่ละที่แต่ละที่ก็เปลี่ยนระบบไปหมดเลย
ครับ ครับ
ตั้งแต่การต้องมี QR code
ครับ
นะครับเช็คอินเข้ามาก่อนเป็นระบบของเขานะครับแล้วก็สื่อมวลชนทุกแขนงก็ต้องมาลงทะเบียน
ครับ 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 ครับ
ด้วย QR code
ครับ
ทานอาหารก็ต้องมีการป้องกันหมดทุกอย่างนะครับนี่คือ
ครับ
safety หมดเลย
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นวิถีชีวิตใหม่ New Normal จริงๆ
ครับ
แต่วันนี้นะครับที่มุมมองของมอเตอร์โชว์ เขามีไฮไลท์ใช่ไหมพี่ว่า
ครับ
เขาจะนำเสนอนวัตกรรมใหม่ของรถยนต์
ครับ
ไฟฟ้า ซึ่ง ทราบข่าวว่าท่านประธานคณะโชคนี่มีความรู้แล้วก็
ครับ
กำลังศึกษาค้นคว้าแล้วก็พยายามหานวัตกรรมตัวนี้
ครับ
นำเสนอในรูปแบบของ AEC TV Channel อยู่
คือมันเป็นเรื่อง
ก็เลยอยากให้พี่เล่าให้ฟังบ้างครับผม
ครับผมคือมันเป็นเรื่องดีๆครับคุณผู้ชมเพราะว่า
ครับ
ในยุคนี้นะครับมันเป็นยุคนวัตกรรมใหม่แล้วก็งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่
ครับ
41 เขาก็จะมีนวัตกรรมรถยนต์ไฟฟ้ามานำเสนอด้วย
ครับผม
ก็บังเอิญประจวบเหมาะกับ AEC TV ของเรานะครับก็มีนโยบายที่จะนำเรื่องเกี่ยวกับการแข่งขันรถไฟฟ้ามอเตอร์โชว์เหมือนกันนะครับแต่เป็นรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้า
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้ใช้พลังงานของปิโตรเลียม
โอ
นะครับ
้
เราจะทำสนามแข่งกันที่ปากช่องนะครับที่จังหวัดโคราชนะครับ
ครับ ครับผม
ก็จะเป็นสนามที่เรียกว่าเป็นสนามแรก
ก็คือ เป็นสนามแรกเลย
ๆครับสนามแรกเลย
ที่จะทำโครงการ
ถูกเพราะในเมืองไทยยังไม่มีใครทำเป็นเรื่องเป็นราวถูกฮะเป็นโปรเจกต์ใหม่ของทางช่องนะครับจะมีการถ่ายทอดออกทาง
โปรเจกต์ใหม่เลยของพี่เลยใช่ไหมครับ ครับ
AEC TV นะครับ
ครับ
เรากำลังดูว่าจะมีช่องทางของดาวเทียมช่วงไหนอีกที่จะไปรับช่วงด้วยนะครับ
ครับ
ก็ภายใน สนามนี่ก็จะทำเป็นสนามแข่ง
ครับ
นะครับแล้วทดสอบรถไฟฟ้าพลังงานไฟ้ฟ้าเขาเรียกว่า
โอ
EV ฮะ
ครับ
ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ
รูปร่างโครงสร้างของ body รถอะไรต่างๆจะเป็นลักษณะไงพี่
ก็เหมือนรถไฟฟ้าก็เหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ปิโตรเลียม
อ๋อครับ ครับผม
แต่ว่ามันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีการพัฒนา
ครับ
ไม่ใช้น้ำมันเลยไม่มีน้ำมันเครื่องไม่มีหัวเทียน
โอ้โห
เป็นพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่
ครับ
นะ ใช้ การเรียกว่าของวัตต์ไฟฟ้า
ครับ
นะครับมี300วัตต์500วัตต์นะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แห้งลิเธียมก็มีนะครับ
ครับ
ชาร์จหนึ่งครั้งนี่ไปได้ถึง60กิโลเมตร
โอ้โหพี่แล้วรถแต่ละคันแต่ละคันเนี่ยคือมันมี
ครับ
body ที่แตกต่างกันแบบไหนครับ
คือมันจะมีแตกต่างกันแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นครับ
มีกี่ล้อมั่งอะไรอย่างเงี้ยคือสเปคเป็นยังไง
ถ้าเปรียบเทียบนะครับก็จะมีรถแบบสปอร์ตมีแบบวิบากมีแบบรถแม่บ้านนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
อาจจะมีหลากหลายแบบเพราะว่าขณะนี้ตอบโจทย์เยอะเพราะว่า
อ๋อ
เนื่องจากว่า ยุคใหม่
ครับ
คนทวินหาเรื่องเกี่ยวกับพลังงานทดแทน
ใช่ใช่ครับคือมันจะได้ save cost ต่างๆมันก็ขึ้นตลอดใช่ไหมครับ
คือน้ำมันมันขึ้นอยู่เรื่อยไง ทีนี้พอมีประเทศจีนประเทศเยอรมันประเทศทางยุโรปเนี่ยเขาผลิตรถที่ไม่ได้ใช้ปิโตรเลียมไง
ครับ ครับ ครับ
ไปใช้พลังงานทดแทนจากไฟฟ้าจากพลังงานเขาเรียกว่าลิเธียมเป็นไฮโดรเจนบ้าง
ครับผม ครับ
ก็เลยมาตอบโจทย์กับประเทศไทยว่าตอนนี้เนี่ยมันหนึ่งมันมี PM 2.5 เยอะ
ครับ
ไอ้รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่ปล่อยพลังงานเรื่องพลังงานความเสียท่อไอเสียไม่มีนะครับจะไม่มีก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์จะไม่มี PM 2.5 มันเป็นเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าดีเอาจบ
ครับผม ครับ ครับผม ลดมลพิษต่างๆสิ่งแวดล้อม
ลดมลพิษ
save ประหยัดพลังงาน
นะใช้แล้วปลอดภัย
ราคาล่ะครับราคาแพงไหมครับพี่
ราคาตอนนี้เนี่ยอยู่คันหนึ่งประมาณถ้าเป็นขนาด300 วัตต์อยู่ที่
ครับ
20,000 กว่า
โอ
ถ้าเป็นป้ระมาณถ้า 500 วัตต์
จับต้องได้เลยราคาแบบนี้ราคาแบบสบายๆเลย
ได้ มัน คือ มันแล้วแต่รุ่นแล้วก็แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่
ครับ
บริษัทที่นำเข้ามา
ครับ
บางรุ่นราคา 19,000 ก็มี
ครับ
บางรุ่นก็ 25,000 บางรุ่นถีบไปถึง
ครับ
40,000 กว่าอันนั้นเป็นแบบ
โอ้
รถวิบากมอเตอร์ไซค์วิบาก
แล้วรูปแบบงานหรือว่า
ครับ ก็จะเหมือน
ธีมงานของพี่เนี่ยที่จะวางงานที่จะจัดที่เขา
กับการแข่งรถ
โคราชเนี่ยจะเป็นแบบยังไงครับเป็น
เหมือนกับการแข่งรถมอเตอร์ครอสนะฮะ
ครับ
มีมอเตอร์ไซค์จะมาเทียบรุ่นกันระหว่างรุ่น300กับรุ่น500อะไรนี้ก็วิ่งระยะทาง
อ๋อเป็นการแข่งความเร็วเหรอฮะ
ไม่ได้คือเราแข่งเอาระยะทางใช่
ระยะทางอ๋อ
คือความเร็วเนี่ยมันยังไงเรามันก็ไม่เร็วหรอกครับรถไฟฟ้า
ไม่เร็วอยู่แล้วแต่เราคือจะเอาเป็นสีสันเอาง่ายๆเป็นสีสัน
ใช่ คืออย่างนี้ครับรถไฟฟ้าเนี่ยเขาจะแข่งว่าไอ้ยี่ห้อไหนเนี่ยมันไปได้ไกล
ครับ ครับ
ในขนาดที่ชาร์จแบตเตอรี่เต็มเหมือนกันทั้งคู่อะไรเงี้ยเราจะแข่งแบบนั้น
ครับครับ โอ
วิ่งรอบทดรอบได้เร็ว
้ ประสิทธิภาพคือทดสอบประสิทธิภาพว่าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนี่มี
ใช่ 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 ใช่
นวัตกรรมยังไงมีประสิทธิภาพยังไงที่จะเดินขับเคลื่อนยังไง
ใช่ คือเป็นการวิ่งทดรอบไง้
โอ ครับผม
ว่าอันนี้บริษัทนี้หรือว่ารถรุ่นนี้มันไปได้ขนาดนี้
ครับ
ได้เร็วกว่าได้ ประหยัดพลังงานมากกว่า
ครับ
แล้วก็บรรทุกคนได้เยอะกว่าอะไรเงี้ยคือจริงๆมอเตอร์ไซค์มันบรรทุกได้2คน
ครับ ครับ
ถูกไหมน้ำหนักของรถเนี่ย
โอ
พอถ้า1คน้ขับเนี่ยมันจะได้ไปไกลเท่าไหร่
ครับ
ถ้า2คนนั่งก็คือ1คนขับ2คนอีกคนหนึ่งนั่ง
โอ
มันจะได้ไป้ไกลอีกเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับแต่ระยะทางของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยสเปคของมันคืออยู่ที่
แม่ฟังดูก็น่าสนใจนะคุณผู้ชมใช่ใช่ครับ
50-60 กิโลเมตร ครับก็เดี๋ยวไว้ คุณผู้ชมครับถ้าโครงการตรงนี้นะครับมีการเปิดตัวเมื่อไหร่
ครับ ครับ
เราจะมาแจ้งผ่านทาง เออีซี
ครับ
ทีวีเสรีแล้วก็ทาง เออีซี ไทยนิวครับ
ครับผม
ก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมการนะครับวันนี้
ถือว่า เป็นรูปแบบใหม่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ
ครับ ครับ
ในที่เราจะมานำเสนอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วถ้าเผื่อว่าโปรเจกต์ตรงนี้เริ่มต้นตรงไหนเดือนไหนพี่วางแผนว่า
จริงๆเราพยายามที่เริ่มต้นให้เร็วที่สุดน่าจะกันยายนนะครับ
ครับ โอ้ถ้าไม่ติดโควิดผมว่าพี่สตาร์ทไปแล้วป่านนี้เนาะ
คือเริ่มต้นเราจะทำสนามที่ปากช่องที่ Coffee Valley
ครับ ครับ ครับ
Coffee Valley นี่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย
สถานที่เป็นยังไงบ้างพี่ลองเล่าบรรยากาศให้ฟัง
คือ Coffee Valley นี่เขาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเราจะมีสนามแข่งรถที่เราว่าเนี่ยเราแปลนเอาไว้นะครับจะมีสนามแข่งรถจะมีโอ้เยอะแยะครับ
ครับ ครับ ครับผม
มีทั้งสวนสัตว์เล็กๆนะ
ครับ
ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นนะใน
เอาเรียกว่าเดี๋ยวไปติดตามดีกว่า
คลิปต่อไป นะ ใช่ใช่
นะครับว่าเรื่องราวจะเป็นไงต่อ
ครับ ครับ
ในวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านประธาน
ครับ ครับ
คณาโชคนะครับผู้บริหารของ
ครับผมครับ
ACTV Channel นะครับแล้วผมทัศน์พัสมุทรก็ขอขอบคุณท่านที่มาให้มุมมองใหม่ๆของคนที่
ครับ
เขาเรียกว่ากำลังหาช่องทางชีวิตใหม่ๆแล้วเดี๋ยวนี้มันคือวิถีชีวิตใหม่ๆ
ครับ ถูกไหมถูก
นะครับเดี๋ยวถ้าเผื่อว่าคุณมีโอกาสทำธุรกิจนำเข้ารถไฟฟ้า ก็อาจจะเป็นไปได้อีกนะครับเดี๋ยวนี้
ก็อยากจะให้มาสนับสนุนนะรายการดีๆแบบนี้นะครับเพราะว่าถือว่าบริษัทรถต่างๆที่เป็นผู้ผลิตรถไฟฟ้าเนี่ยมานะครับเรายินดีครับวันนี้ก็
ครับ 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 ยินดีเปิดกว้างเลย
ถือว่า ใช่ใช่
จะเป็นแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนติดต่อได้ที่ ACTV Channel เลยครับวันนี้ผมทัศน์พัสมุทรนะครับและ
ใช่มาเลยเต็มที่ได้ ครับได้ ครับ ครับผมธนาโชคตามจิตเจริญ
ครับเรา AEC TV Channel ทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ